นี้เราจะไปดู IMAX เปิดใหม่ที่ซิดนีย์นะครับ หลังจากปิดปรับปรุงไป เจ็ด ปีครับ ตอนนี้กำลังเดินไปเรามาจอดรถครับผม ตึกโรงแรม W นะครับ ข้างล่างตรงนี้จะเป็น IMAX จอใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับ เดี๋ยวเรารอไปดูครับ เพราะว่าเราไม่เคยดู IMAX มาก่อนเลยครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่ขายตั๋วครับ ตอนนี้เราถึงที่ IMAX แล้วครับผม เดี๋ยวเดินไปทางเข้าด้านข้างของตึกนะครับ ตอนนี้ร้านแบบข้างล่างยังไม่เปิดเลย เพราะว่าตึกนี้เพิ่งเปิดใช้งานแค่อาทิตย์เดียวครับ เปิดเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้ว แล้ววันนี้คนมาดูเยอะมากครับ หนังฉายตอนนี้มีสามเรื่อง เอ่อ Taylor Swift ใช่ไหมมา หนังเต็มโรงเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นหนังอะไรก็ไม่รู้เด็กดูไม่ได้ เราก็เลยได้ดูแพนด้าครับ เดี๋ยวเข้าไปออกตั๋วข้างใน เราซื้อตั๋วออนไลน์มาแล้วครับ IMAX Sydney ครับ ถึงแล้ว เรื่องที่เราจะมาดูครับแพนด้า ไม่รู้หนังเป็นยังไง สี่สิบห้า นาที นี่ครับ เรื่องแพนด้ารอบตอน สิบโมงครึ่งครับ รอบที่เราจะมาดู เข้าไปดูข้างในกันเลย เดี๋ยวเราเช็คอินก่อน ว่าประตูยังไม่เปิดครับ เมื่อกี้เดินเข้าไป กะเดินเข้าไปเท่ๆเลย ไปผลักประตูล็อกอยู่ น่าจะอีก โอ้ ครึ่งชั่วโมงอยู่ครับ รอต่อไป นี่ไง นี่ไงอีกเรื่องหนึ่ง Killer of the Flower Moon สามโมงกับสองทุ่ม เหมือนจะมีโรงเดียวเนาะ เหมือนจะมีโรงเดียวแล้วก็แบบฉายวนไปเรื่อย เปิดแล้ว วิ่งเข้าไปดีใจมาก IMAX Sydney ครั้งแรกของ IMAX ของเรา แล้วก็ครั้งแรกที่นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นบาร์ขายของเล็กมาก
โอเค ได้ ticket แล้วครับ
คือเล็กมากอ่ะ ดูดิ มีอยู่แค่เนี้ย แล้วทุกอย่างให้เราทำเอง หยิบไอติม หยิบป๊อปคอร์น หยิบทำน้ำทุกอย่างทำเองไม่มีพนักงานเลย อันนี้เดี๋ยวเราได้ ticket แล้วทีนี้ครับ
มาได้ ticket
เอาไปเอา ticket ก่อนลูก ไปสแกนก่อนครับ อันนี้เราซื้อตั๋วมาแล้วครับ เราเลือกแบบที่นั่งแบบว่าเป็นคล้ายๆ flatbed นอนเอียงได้สุด ตอนนี้เราได้ตั๋วมาแล้วครับ เดี๋ยวมาซื้อน้ำแล้วก็ป๊อปคอร์นเข้าไปกินกันครับผม ตอนนี้กำลังรอแถวกดน้ำ Slurpee อยู่ครับ Frozen ตอนนี้ข้างล่างมี shop แค่นี้เองนะ แบบเล็กมาก เล็กกว่าที่คิดแบบเยอะๆอะเคาน์เตอร์เล็กเล็กนิดเดียว แต่ไม่แน่ใจว่าข้างบนจะมีอะไรขายอีกหรือเปล่า เหมือนจะมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวลองดูว่าข้างบนเป็นยังไง เราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ ข้างบนเหมือนกับมีบาร์อาหาร แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีของขายหรือเปล่า ถ้ามีของขายแค่ข้างล่างเมื่อกี้นะ น้อยมากเลยนะ
ค่ะ ดูดูแคบๆไปด้วยนะ
น้อยแบบ เล็กนิดเดียวอะ
อืม
กับโรงหนังที่แบบ บอกว่าปิดปรับปรุงสร้างตึกมาเจ็ดปี
โอ้ be careful
เฮ้ย นี่ไงบาร์
อ่า
บาร์แล้วก็ cinema แค่นี้จริงๆด้วย
อือฮึ
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
เขาจัดโซนเป็นสถานที่แคบ
อันนี้คือบาร์ เดี๋ยวไปดูบาร์
ๆแต่นี่อะไรถ่าย
มีตู้ photo booth แล้วก็มีบาร์ บาร์นี้ไม่รู้เป็นยังไงครับ เราก็ อ๋อ ก็คือแบบเป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารแบบนั่งกินข้าวได้ อ๋อ โอเค ไม่มีจริงๆครับ ป๊อปคอร์นกับน้ำมีเท่านั้นน่ะ แล้วอันนี้คือ อ๋อ อันนี้ทางเดินขึ้น โอเคครับ พามาสำรวจครับ แล้วก็โรงหนังอยู่นี่ อันเดียวครับ มีโรงเดียว ไปดูไปดูไปดู ว่าข้างในเป็นยังไง ครับลูก อ๋อ ตรงนี้มีที่ขายน้ำอีกนิดนึงนะ ตรงนี้มีตู้ขายน้ำ นี่ไงที่นั่ง มีโรงเดียว อันนี้ที่เราที่เราจองมาครับ อันนี้คือนอนได้ ท่านโรงหนังอันนี้โรงธรรมดา ที่นั่งธรรมดาครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่นั่งคู่ แล้วก็มีแบบดีสุดคือบล็อกสี่คนอะโซนส่วนตัว private เลย
ค่ะ เป็นบล็อก
แต่ว่ามีโรงเดียวอะ
อืม
มีโรงเดียว แล้วก็ตรงนู้นมีที่ขายน้ำเป็นแบบตู้กด แล้วก็แค่นั้น โหข้างในใหญ่มากครับ
ใช่ค่ะ
คือนี่ครั้งแรกอ่ะ นี่คือสูงตั้งแต่พื้นเนี่ย
คือ
ขึ้นไปนู่นอ่ะ
เพดานนี่คือสูงมาก
นู่นสูงมาก เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งครับ หาที่นั่งก่อน คนเยอะมากอุ้ยโรงเหมือนโรงละคร หลังสุดเลยลูก อุ๊ยใหญ่มากข้างใน
On top เลย
on top เลยครับลูก
ที่นี่ครับ on top นู่น
จอมันใหญ่ป้าก็เลยซื้อข้างหลังสุดครับ ตึ๊ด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 โอเค
เดินเหนื่อยเลย
โอ้แต่จอใหญ่จริงนะ จอสูงแบบ สูงมากอ่ะ ดูดิ
อลังการ
อลังการสุดๆ แล้วก็ อันนี้ที่นั่งข้างๆครับ ที่นั่งก็
เบาะดีมาก
เบาะแบบสัมผัสดีหนังแท้
กลิ่นดี
อุ้ยหนังเทียม แต่ก็แบบเป็นลายไม้หรูหราหน่อย แล้วก็นี่ทางเดินขึ้นมาสูงมาก ที่นั่งกว้างมาก
อืมระวังมือ
เบาะนั่งเขาจะปรับได้ มาม่าสาธิตวิธีการปรับ
ปุ่มมันอยู่ทางนู้นนะคะ
เนี่ยปุ่มอยู่นี่เหรอโอ้ปุ่มอยู่นี่เหรอ
อืมนี่นี่มันนี่มีไฟ
มีปรับได้มั่งเนี่ย
อันนั้นไม่มีไฟอันนี้มี
อ๋อ ปรับอะไรได้มั่งอ๋อ ปรับ
ค่ะ
แต่มันก็เหมือนกับที่โรงทั่วไปที่นี่เปล่าอ่ะ
ใช่ อันนี้หลัง
อ๋อ นี่หลังลงหลังลง
อ่าหลังลงแล้ว
อันนี้มันต้องปรับให้สุดเลย
อ่านอนนอนได้สุดได้แค่ไหน
เออ เดี๋ยวลองดูลองดู
หลังลง
โอ้ ครับลูก
ขาขึ้น
เขาบอกว่าแบบได้เอียงแบบเยอะมาก
เนี่ยค่ะที่เราดูสิ
อืม แต่โรงหนังธรรมดาที่นี่มันก็เอียงได้นะ
เอียงได้แต่อาจจะไม่ถึงขนาดนี้
แต่ว่าไม่เอียงหลัง อันนี้เอียงหลังด้วย โอ้โห คนนี้ห่วงกินมากครับ ที่นั่งก็โอเคกว้างมาก อืมปรับ
ได้แล้วสุดแล้วค่ะ
อ๋อ สุดเท่านี้
นิดนึงโอเคสุดแล้วเท่านี้
เฮ้ย ก็สบายนะ
เห็นเท้าชัดมาก
สบายไหมลูก
เห็นเท้าตัวเองชัดมาก
ดูคือระยะขาตรงเนี้ย ห่างมาก
อืม
คือเวลาคนเดินเราไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องหลบให้
มาหลบให้เลย ก็คือเขาเดินได้เลย แล้วก็ไอ้ฉากกั้นตรงเนี้ย ปกติมันจะบังเด็ก ถ้าเด็กตัวเตี้ย แต่อันเนี้ยคือมันเป็นกระจกใส
อืม
เพราะว่าจอมันอยู่ข้างล่างตรงนู้น
ค่ะ
เขาเลยต้องใส่กระจกใส แล้วมันก็สูงไปนู่นเลยอะ
อืม
คือถ้าเรานั่งนะ แถวหลังอะ ตรงเนี้ยที่เรานั่งอะ ดีที่สุด
อืม
ถ้านั่งข้างหน้านี่นะ คอหักตรงหน้านู้นอะ
อืม
คอหักเลย
อืม
เพราะว่าโอ้โหแบบเนี่ย
อืมแหงนเลยนะ
เนี่ยยังไม่ถึงไฟนี่ถึงไฟอยู่เนี่ยครับเนี่ย ตรงเนี้ย สูงมาก จอมันสูง แต่ไม่รู้ว่าภาพที่ฉายมันจะเต็มไหม เดี๋ยวรอดูหนังมา แต่ว่าตอนเนี้ยหนังยังไม่มาเลยครับ ป๊อปคอร์นหมดไปครึ่งกล่องแล้ว อันนี้คือใช้เลนส์วายครับ อันนี้คือเต็มจอ ถ้าหนังที่ทำออกมาแบบ สำหรับ IMAX เลยมันจะเต็มจอ แต่ถ้าเอาหนังแบบในโรงทั่วไปมาฉายอ่ะมันจะกลายเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า อ่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้หนังที่เราดูนี่แพนด้า เขาทำออกมาให้ IMAX โดยเฉพาะครับ ภาพเต็มจอเลย เดี๋ยวไปดูหนังก่อนนะครับ ตอนนี้หนังจบแล้วครับผมคนกำลังออกครับ สนุกไหมครับลูก
Yes.
แพนด้า แพนด้ากินอะไรลูก
เป็นปูครับ
แบมบูค่ะ
แบมบูครับ โอ้ยอย่าดึงกล้องสิลูก
เห็นแพนด้าตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
แพนด้าใหญ่มากเลย
อืม
จอใหญ่เต็มจอเลย ด้านหลังสุดนี่เป็น The Box ครับ นั่งได้สี่คน แต่ว่าเก้าอี้จะเป็นแบบ เหมือนเก้าอี้ armchair ที่บ้านอะเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยมา เป็นแบบเก้าอี้แบบเหมือนที่อยู่ที่บ้านอะ แล้วก็มีน้ำ มีน้ำให้ นี่ เก้าอี้ก็คล้ายๆกันเนาะ
Mommy.
แต่เนี้ย อันนี้คือโซนส่วนตัวสุดสี่ที่นั่ง
แล้วบาร์น้ำนี่คืออะไรคะเมื่อกี้
บาร์น้ำอะไรก็ไม่รู้
That one will popcorn.
อันนั้นเขาไปจัดเฉยๆมั้ง
Wheel.
อ่าเป็นจ่าเฉยอันนี้มันเป็นคล้ายๆกับผ้าห่มนะคะ
That one wheel.
ครับลูก
ตรงนี้เป็น
One wheel.
อันนี้ป๊อปคอร์นนะลูก
ผ้าห่ม
เอามากินไหมลูก
ป๊อปคอร์น
That one wheel.
<laughs> ของคนอื่นนะลูก
แล้วก็เป็นมีผ้าห่มข้างล่าง
ครับ โอ้ อันนี้เป็นเก้าอี้แต่ดูนั่งไม่สบายเนาะ
อือฮึ
เออ อันนี้ได้สี่คนแต่ว่าโซนส่วนตัวมากนี่ไง
เหมือนก็
มันแยกออกมาเป็นกล่อง
เหมือนเก้าอี้สำนักงาน
ใช่ อันนี้ ด้านล่างครับ คนก็มาตื่นเต้นถ่ายรูปกัน เหมือนเราเนี่ยแหละ จอใหญ่มาก จอ ใหญ่มาก แต่ว่ามีโรงเดียวอะครับ ถ้าสองโรงก็ต้องใช้เนื้อที่เยอะมากอ่ะ อันนี้คือด้านล่าง ด้านล่างนี่ห้ามนั่งเลยนะ มา ถ้านั่งด้านล่างมาดูดิ เราจะเงยดูจอขนาดนี้เลยครับ โอ้ยังไม่สุดนี่ไง ขนาดเนี้ย ข้างล่างนี้นั่งไม่ได้ ใหญ่มาก ทิ้งขยะ จอถ้านั่งด้านล่างมาดูดิ ต้องนั่งด้านหลังอย่างเดียวครับ ด้านหน้านี่โซนต้องห้ามเลยนะ นี่ อันนี้ที่เราไปถ่ายเมื่อกี้ แต่ตรงเนี้ยที่เขาบอกว่า box อะไม่ work นะ เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ใช่เก้าอี้โรงหนัง เป็นเก้าอี้เหมือนแบบเก้าอี้
ค่ะ
armchair ที่บ้าน
ค่ะนั่งแบบ
แล้วก็โซนสีแดงนี่ดีที่สุด
อือฮึ
โซนสีแดงดีที่สุด
Why?
ตรงที่เรานั่งตรงเนี้ยลูกมองเห็นตรงกลางจอเลย
นี่เรานั่งตรงนี้ไง ตรงนี้เรานั่ง
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับที่ IMAX Sydney IMAX ครั้งแรกของพวกเราครับ ทาดา แฟมิลี่ นะครับ แล้วก็ครั้งแรกที่ซิดนีย์ด้วย มีโรงเดียวเท่านั้น ใหญ่มากต้องใช้เลนส์วาย บ๊ายบาย นี่บ๊ายบายครับลูก
บ๊ายบาย
Bye, Thai family.
IMAX Sydney ครับ
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family Singing is show. I got so sad.
ใช่เหรอลูก
ทาดาแฟมิลี่
Tada Family.
เย้
เย้